ตูดตูด โอเคโอเคมา
อ่ะ โอเคเหลืออีกสองคนใช่ไหมคะอ่ะ
พี่ฝรั่งด้วย
อ่ะ
ด้วยนิวด้วยค่ะ
อ่ะ เอาเลยเดี๋ยวไม่มีเวลาอ่ะ
หลับตาครับ
ยังไม่พอใจจะลงอีก
ลองไปอื่นๆลองไปเรื่อยๆแบบเหมือน ให้หลุดอะให้หลุดพ้นอะลองดูซิ อ่ะค่อยๆวาง เราพิสูจน์แล้วนะว่าถ้าพูดถึงเราจะยืน แล้วอะไรได้เนี่ยเราพิสูจน์จากมีนแล้วนะว่าจริงๆทุกคนประคับประคองให้ไปได้หมดนะ เพราะฉะนั้นลองดูเดี๋ยวคนอยู่ตรงกลางอ่ะปั๋ม ไปยังไม่ไปใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เออ
รวดเร็ว
เดี๋ยวนะคะปั๋มวางก่อน ปั๋มนี่เริ่มต้นจากปั๋ม ยอมหมายถึงปล่อยให้คนอื่นทำ อันเนี้ยปั๋มกำหนด ไปในปั๋มอยากจะทำอย่างนี้ปั๋มไปคนอื่นตาม นะคือปล่อยลงไปกูเห็นแล้วเหมือนกับโอเคเดี๋ยวยังไงก็ได้จะสบายแต่หลังจากนั้นเนี่ย ทุกคนกระโจนแบบว่าเหมือนพาปั๋มไปอ่ะแต่อันเนี้ยปั๋มพาไปนะ
เอาไหม
จ้ะ
จะเป็นลมแล้วจ้า
ดีดยืนขึ้นไหวไหมปั๋มไปแบบเหมือนอยากยืนอ่ะไหวไหมลองดู อยากอะไรมากๆที่แบบ ระวังหน่อยระวัง โอ้ยระวัง อ่ะ ค่อยๆลง ขึ้นไปถึงเป็นไงมั่ง ตอนไปยืนแล้วรู้สึกไง
รู้สึกดีค่ะ
มัน คือเหมือนอยาก หยุดกล้าๆนะบางคนอะกลัวๆก็กล้ากลัวๆก็กล้า ลองแบบอยากขึ้นไปสุดๆอะแล้วมันไม่จะเห็นอะไรที่มันไม่เคยเห็นบ้าง แบบจริงๆจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ในแถวๆเนี้ยนัวเนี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 ยจะไปไม่ไปสักทีไปไม่ไปสักทีขึ้นไม่ขึ้นสักทีกึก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  ประสบการณ์ผ่านไปแล้วลงมาแล้ว อยู่ไม่ได้คือจะมาบอกอ้าวเล่นเกมเพื่อนช่วย support ฉันยืนขึ้นไปข้างบนมันไม่ได้แล้วทีเดียว เท่านั้นบางครั้ง บางจังหวะประสบการณ์บางอย่างหนึ่งจังหวะหนึ่งครั้ง